นะครับต่อมาของน้าสนธยาเครื่องเย็นเมื่อคืนถามคือมือใหม่อยากจะตกปลาแล้วก็คือให้แนะนำเรื่องของอุปกรณ์ตกปลา พี่ต้องถามก่อนว่าจริงๆอ่ะ น้องตั้งงบไว้เท่าไหร่ สอบถามน้าหน่อยครับตกเหยื่อสดใช้สาย N กับ PE อันไหนดีกว่าครับ ใช้สายเท่าไหร่ขอบคุณครับอันนี้เขาแฮชแท็กเขาคอมเมนต์ว่ามือใหม่ ตกเหยื่อสดในที่นี้น้องเปิดกว้างเพราะพี่ไม่รู้ว่าตกเหยื่อสดแบบหน้าดินหรือเหยื่อปลอมพี่ขอตอบตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ตกเหยื่อสด ถ้า โอ้โหเหยื่อสดแม่งแบ่งอีกโอ้โห4ข้อ อันนี้นะอันนี้ยาวหน่อยเพราะน้องเปิดอ่ะน้องไม่ยิงให้พี่หน่อยน้องแม่งเล่นเปิดเลยเหยื่อสด เอาเหยื่อสดก่อนเหยื่อสดเนี่ยตกชะโดหรือตกปลาช่อน น้องไม่บอก มันก็แยก แล้วก็เหยื่อสดนี่คือเป็นแบบ ตีหรือแช่น้องก็ไม่ยิงมาอันนี้พี่ตอบให้ตรงนี้ว่า อ่ะถ้าตกปลาช่อนเนี่ยจริงๆสาย N กับ PE ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เขาจะใช้สาย N N ใหญ่ N ฟูโร เพราะว่าปะมันก็คือหนึ่งก็คือ มันลื่นมันไม่ค่อยขาด สำหรับปลาช่อนนะแต่ถามว่าใช้ PE ได้ไหมได้เหมือนกัน แต่น้อยที่จะเจอสลิง ปลาหานี่น้องไม่ได้ขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะ สมัยที่พี่ตก เหยื่อสด สมัยที่พี่ตกเหยื่อสดพี่ใช้สลิงกันครับ อันนี้ที่ถามคือ ก็บอกตรงครับว่ามันไม่รู้ว่าสายหน้าหรือน้องก็ไม่บอกว่าสายหน้าสายอะไรไม่เจาะจงมาเอาเป็นว่า ถ้าสายเมน ใช้ สายเมนนะเอาสายเมนใช้ PE จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นสายหน้า ก็จะใช้สลิง ถ้าเป็นตกชะโดนะครับเป็นสลิงไม่งั้นมันขาด แล้วก็ถ้าเป็นปลาช่อนใช้สายฟูโรได้ แต่สลิงก็ดีเผื่อผิดคิว โอเคนะครับเพราะในนี้ก็จะมีคนตอบเข้ามาก็หลายท่านแต่บางทีอาจจะไม่ได้อ่านตรงนี้ก็เป็นว่าพี่ตอบให้เลย นี่คือในเคสของหน้าดินหรือ ไอเคสของ สาย ตามทันไหมครับ สาย PE สาย N ถ้าเป็นงาน cast งานตีอ่ะ ให้ใช้สาย PE ถ้าเป็นงานตีแช่ ให้เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมเดี๋ยวเอาใหม่โทษ เหยื่อสดถ้าตีแบบตีเหยื่อปลอมตีกลอ ถ้าตีกลอให้ใช้ PE ถ้าตีแช่ให้ใช้สายเมนเอาใหม่ งง ถ้าเป็นตี ให้ใช้สาย main ที่เป็น PE ถ้าตีแช่ให้ใช้สาย main ที่เป็น N ต่อมา ถ้าเป็นสายตีที่เป็น สายที่ตีน่ะถ้าเป็นงานปลาช่อน ใช้ทั้ง สายฟูโรก็ได้ สาย สลิงอ่อนนะสลิงอ่อนก็ได้ แต่ถ้าเป็นชะโดเลยเนี่ย ควรจะเป็นสลิงเพราะมันจะขาด สายเอ็นไม่ได้มันขาด ส่วนขนาดถ้าเป็นปลาช่อน 40 อย่าคือ ปลาช่อนเอาเป็นว่า พี่ให้เลนอยู่ที่ 20-40 ปอนด์ กำลังไหว แต่ถ้าเป็นงานชะโดอย่าต่ำกว่า 40 50กำลังสวย50อัพกำลังสวยบางคน 70-80 ก็แล้วแต่ โอเคนะครับอันนี้ของนะ ดรุสารผมตอบให้แล้วนะครับ ต่อมาของน้าสนธยาเครื่องเย็นเมื่อคืนถามคือมือใหม่อยากจะตกปลาแล้วก็คือให้แนะนำเรื่องของอุปกรณ์ตกปลา พี่ต้องถามก่อนว่าจริงๆอ่ะน้องตั้งงบไว้เท่าไหร่ น้าตั้งงบไว้เท่าไหร่ มันมีอุปกรณ์แบบเขาเรียกว่า อย่าบอกต่ออุปกรณ์แบบเบื้องต้นน่ะราคาถูกก็คือชุดหนึ่งไม่เกินพันก็มีนะ อันนั้นคือเบื้องต้นไปเล่นก่อนแล้วก็ชุดกลางๆหรือชุด high-end เลยแต่บอกตรงนี้ว่า อุปกรณ์ที่จะซื้อที่จะใช้มันเป็นไปตาม ฟังหน่อยดีวะ ราคากับคุณภาพมันต้อง matching กัน ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ของน้องจะต้องตั้งก่อนครับจะบอกว่ามือใหม่ซื้ออุปกรณ์อย่างเดียวมันกว้างไปครับ แต่ถ้าเป็นซื้อเหยื่อปลอมตกช่อน บ้านเรามันเยอะไอ้ถามว่าจะตกชะโดเลยเนี่ย แต่จริงๆชมรมของเรามันเป็นชมรมชะโดนะแต่คือเราควบคู่กันไป ดังนั้นอุปกรณ์ที่ควรจะใช้ก็จะเป็นเบสหรือสปินก็ได้ ถ้าเป็นอัตราทดก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ บอกตรงนี้ครับว่าเป็น6บวก6อยู่ที่6ดีกว่า6หรือ7อัตราทด เพราะว่าบ้านเราจะมีส่วนใหญ่เหยื่อปลอมจะมี5 6 7 8 9ไอ้9ไม่ค่อยเห็นละแต่จะมี5 6 7 8 5เนี่ยเหมาะสำหรับพวกที่บอกว่าตีจิบล้วนๆตีเหยื่อดำล้วนๆ6ผิวน้ำก็ได้ ดำก็ได้แต่7นี่คือผิวน้ำล้วนๆเลยตีดำไม่ work ตีดำไม่ work มัน รอกจะพังเร็ว แล้วก็ น้องท่านหนึ่งถามเรื่องรอกจริงๆเป็นรอกเกรดเริ่มต้นนะ ราคาตัวนั้นก็ไม่น่าเกินพันก็คือรักษาดูแลดีๆนะครับ แล้วก็อย่าไปเขาเรียกว่า อย่าไปสนใจไอ้คนที่เขาถือรอกราคาเรือนหมื่น มันไม่เหมือนกันบางคนก็ เขาไหวแต่ของถ้าน้องจริงๆนะครับถ้า จะเล่นจริงๆถ้าวันหนึ่งเดี๋ยวจะรู้แล้วก็มันจะขยับไปเองครับและค่อยๆขยับสเต็ปตามเงินในกระเป๋าเรา หรือถ้าไม่งั้นไปรอดูช้อนของมือสองในกลุ่มโละ ก็มีหรือร้านค้าก็มีนี่ X วิชาติ X มิงมิดเนี่ย EX อีหนวดมันก็ไลฟ์สดขายอยู่พวกนี้ก็เข้าไปดูครับ หลายๆคนที่จะเป็น ในบ้านเราที่เป็นไลฟ์สดขายอุปกรณ์ อีตาโองก็เห็นแบบผ่านแวบๆแต่พี่ไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่า ไม่ได้ซื้อของก็จะมีของ X บ้างของโอ่งน้าโอ่งเห็น แล้วก็แต่จริงๆเห็นคนอื่นนี่แม่งแบบ บางทีเหนื่อยครับคือไม่ใช่คนตกปลาคือเขาเป็นพ่อค้าแล้วเข้ามา เขาเน้นขายถูกแล้วขยะเต็มตลาดเลยครับตอนนี้น้องๆที่บางทีก็สงสารน้องๆครับซื้ออุปกรณ์ ที่มันไม่ใช่อ่ะ มันก็เสียเงินทิ้งครับ อ่ะอันนี้ที่รับปากที่ผมนัดไว้นะผมนัดไว้เมื่อวาน ผมเคลียร์ที่ติดค้างแล้วนะที่นัดไว้